กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ และแล้ว <laughs> วันนี้ก็มาถึงนะครับ เฮ้ย พรหมยุทธ์นะครับ ระบบพรหมยุทธ์รีอีกแล้วนะครับ เขารีระบบอีกแล้วนะครับ นั่นหมายความว่ายังไงรู้หรือเปล่าครับ หมายความว่านะครับ ฉันต้องเก็บใหม่หมดเลยนะครับ <laughs> ตอนนี้ผมกำลังตีบอสพรหมยุทธ์อยู่นะครับ เป็นตัวเวล สี่พันห้าร้อย เนาะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาคอยดูกันนะว่ามันจะ drop อะไรแจ่มๆเบิ่มๆคือลือคือลือบ้างหรือเปล่า อ่ะก่อนหน้านั้นนะครับ คือมันรีเนาะมันรีใหม่หมดทุกอย่าง ของหายหมดทุกอย่างนะครับกุญแจ ที่ผมอุตส่าห์สะสมไว้เนี่ย <laughs> หายนะที่จริงคือไม่ได้ไม่ได้กะจะสะสมหรอก แต่ลืมดูเวลานะครับ ลืมดูเวลามันนะครับ ก็เลยลืมใช้นะครับ ลืมใช้ไป เหลือไม่เยอะหรอกนะครับ เหลือ นะไม่เยอะก็ประมาณหนึ่งเหมือนกัน <laughs> อ่ะโอเค คือการที่มันรีระบบใหม่แบบนี้นะครับ หมายความว่าเราต้องมาเสียนะครับ เสียเงินนะครับ เปิดช่องนะครับ คือระบบพรหมยุทธ์อ่ะมันจะเปิดช่องให้ฟรีห้าช่องนะครับห้าช่องบนนะครับ นี่เลยนะครับ มี อะไรเนี่ย หญ้าเงินฟ้านะครับหญ้าเงินฟ้า กระต่ายกระดูกอ่อนได้ช่างมันนะครับ เอาเป็นว่าห้าบนห้าช่องบนนะครับ มันเปิดได้ฟรีนะครับ ส่วนห้าช่องข้างล่างเนี่ย <laughs> คุณต้องเสียเพชรนะครับเออคุณต้องเสียเพชรเปิดนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ได้ยินว่าเสียเพชรแล้วแบบต้องถอนหายใจหลายรอบหน่อยนะครับ เพราะว่าผมค่อนข้างจะแบบ เก็บหอมรอมริบเพชรมา นานพอสมควร <laughs> คือช่วงนี้ต้องต้องมีอะไรมีอะไรที่ประหยัดได้ก็ต้องประหยัดนะครับ อ่ะโอเค ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดช่องกันเลยนะครับ ช่องหนึ่งนะครับ ใช้หินเปิดหนึ่งช่องนะครับ ใช้หินเปิดหนึ่งหินเนาะเป็นเอ่อ หินอุกกาบาตแหวนจิตนะครับ ซื้อได้ที่เอ่อมอลนะครับ มอตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ส่วนมันอยู่ตรงไหนอันนี้ก็ ลองลองไปหากันดูนะครับ เพราะว่า มันค่อนข้างจะแบบ อ่ะนี่ไง แหวนอุกกาบาตนะครับอันนี้นะครับ เราจะมาซื้อตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือนะครับ เราจะซื้อผ่านตรงนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำให้เพื่อนๆนะมาซื้อผ่านตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราซื้อมาเกิน มันจะได้ไม่เสียฟรีไปนะครับ ความจริงก็ไม่เสียฟรีซะทีเดียวนะครับ เพราะว่า เอ่อเดือนใหม่นะครับ เดือนใหม่เราต้องเปิดนะครับ อ่ะเราเปิดให้หมดนะครับ โอ้โหห้าช่อง ห้าช่องหนึ่งหมื่นเพชรนะครับหนึ่งหมื่นเพชรเต็มๆเลยนะครับ ผมต้องกลับไปกินแกลบอีกแล้วนะครับ โอเค เปิดเสร็จแล้วก็ยังใส่ไม่ได้นะครับ ตีแสงผ้ามา ตีหินสัญญามาก็ยังใส่ไม่ได้นะ เพราะว่าเราต้องไปใช้กุญแจนะครับ ใช้กุญแจเปิดหีบตรงนี้ก่อนนะครับ เปิดหีบเอาของ เอาหินนะครับ เอาหินมาใส่ช่องพวกนี้ก่อนนะครับ ถ้าไม่มีหินนะเราไม่สามารถใส่สัญญาเข้าไปได้นะครับ ใส่ขยะ อุ้ย ใส่สัญญาเข้าไปตรงช่องหินตรงนี้ได้นะครับ หินหนึ่งช่องนะครับ หินหินตรงนี้หนึ่งช่องนะครับ เราสามารถใส่หินสัญญาได้สามช่องนะครับ โอเค แสดงว่าเรานะครับต้องเอ่อใส่หินทั้งหมดอะสามสิบช่องนะครับ ใส่หินสามสิบก้อนเนาะ โอเค คือมีอะไรเพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆนะครับ ผมอยากแนะนำให้เพื่อนๆใส่ไปให้เต็มใส่ไปให้ครบก่อนนะครับ ในกรณีที่ใส่เต็มแล้วนะครับ อย่าเหลืออะไรไว้นะครับ ละลายทิ้งให้หมดเลยนะ เพราะว่าการที่มันรีใหม่อ่ะมันจะหายไปหมดเลยนะครับ หายทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ ความจริงมันก็บันทึกไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมขอดูตรงนี้ก่อนนะครับ รู้สึกว่า เอ่อ ใช้จ่ายแรก ใช้จ่ายแรกผมจะ เออ มีสามหมื่นสี่แล้วนะครับ แลกอะไรมาใช้ดี คงไม่ใช้เพิ่มไปมากกว่านี้แล้วนะครับ อ่ะ สำหรับใครที่ถามนะครับว่า เฮ้ย หินปลดล็อกพวก เอ่อ อาวุธชุดรองอะไรพวกเนี้ยนะครับ มันหาจากไหนนี่เลยนะครับ ชุดรองเกิดใหม่นะครับ เนี่ยแสงสว่างเกิดใหม่ มันเอาไว้ใส่ช่องตรงเกาะ เกาะกับดาบนะครับ ไม่ มันไม่สามารถ drop จากบอสได้นะครับ มันต้องมาแลกเอาตรงนี้เท่านั้นนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมแลกปีกไปใช้แล้วกันนะครับ เหลือสี่หมื่นกว่า สามหมื่นเนาะ อ่ะ แลกเสร็จแล้วก็เปิดไปเลยนะครับ อ่า โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีแล้วกัน <laughs> ผมขอตัวไปเก็บเพชร หาหาตังเติมเพชรก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย ไปละ